ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับ FIFA 15 PACK OPENING นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ตอนพิเศษเลยครับ เพราะอะไรนะครับ Team of the Season นะครับ ตอนนี้ EA มันปล่อยมาทีเดียว 4 ชุดเลยนะฮะ ที่จ๋าๆเลยนะครับ ก็มีซีรีเอครับผม แล้วก็ลีกเอิงนะลีกเอิงนี่แม่งลีกเอิงแม่งยังกับเหมือนแบบ Team of the Season ปารีสอะชิบหายแม่งติดเกือบทุกตัวเลยนะฮะโหอิบราฮิโมวิชอย่างเงี้ยโอ้โหลาคาเซตอย่างเงี้ยยัดเป็ดวิ่ง 97 นะฮะ สุดติ่งอะสุดติ่งแล้ว 4 ชุดอะวันเนี้ยผมจะมาเปิดกับแบบ มันต้องมีมามั่งอ่ะ มันต้องมีมามั่งอ่ะ ถ้าได้อิบานะผมเต้นจำบะเลย <laughs> นอกจาก Team of the Season 4 ชุดนะครับยังมี Team of the Week อีกนะฮะ week นี้ week ที่ 40 นะครับ เจ๋งๆ เลยก็มีเลวานดอฟสกี้นะครับผม แจ็ควิลเชียร์นะครับ แล้วก็ชูเล่นะครับ striker นะครับ เอาวะ ลุยกันเลยดีกว่านะฮะ กับแพ็คนี้ก่อนเลย Premium Gold Player Pack นะครับ แพ็คละ 25,000นะครับ มีนักเตะอย่างเดียวนะฮะ Come on เมอร์เทน โอ้ย <laughs> Come on โอ้โอ้ใครไอ้เหี้ยกูนึกว่าลาคาเซตไอสัตว์ พ่อลาคาเซตครับ <laughs> ไอ้เหี้ยดูหน้าเหมือนลาคาเซตเลย ผมนึกว่าลาคาเซตตอนแรกนะครับซามูเอลอึมติติ <laughs> ซามูเอลอึมติตินะฮะ โอ้โหตกใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม ผมเพิ่งเปิดไปประมาณ 3-4 แพ็คนะฮะ Team of the Season มาแล้วครับผม ถึงจะห่วยๆนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็สีฟ้า มา Come on come on โอ้ไอ้เหี้ยพ่อลาคาเซตมาสองใบติด มึงบ้าปะเนี่ย อึมติติไอ้เหี้ย มึงมาสองใบติดหน้ามึงไม่รับเย็บเลยอ่ะ หมอไม่รับเย็บเลยอ่ะ หน้ามึงยับมากอ่ะ อึมติตินะฮะ โอ้ตายแล้วมึงมาสองใบติดงี้กูว่าตายสิวะ ไม่ดีใจ <laughs> ไม่ดีใจครับ ไม่ดีใจครับ ไอ้หำขอตัวอื่นบ้างดิเฮียกูเบื่อหน้านั่นแล้วว่ะขอตัวอื่นหน่อยดิ โอ้โห ดาวิดลุย ดาวิดลุยไม่ติด Team of the Season เหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมีการ์ด Team of the Year นะเว้ยแต่เสือกไม่ติด Team of the Season อะไรของมึงวะ จริงมะเนี่ย ดาวิดลุยไม่ติด Team of the Season เหรอวะ มา โอ้ย inform ครูสนะครับ โคเซ่ไม่ได้ครูสโคเซ่ครับ โคเซ่ครับ โคเซ่นะ หรือครูเซ่นะครับ ช่างแม่งเหอะ แต่กากไอ้เหี้ย <laughs> มันอ่านว่าครูสหรือเปล่านะ หรือโคเซ่ไม่น่าจะครูเซ่ไม่รู้อ่ะ ใครรู้บอกทีนะครับ คอมเมนต์ YouTube ไว้ทีนะ คนนี้ผมไม่รู้จักนะครับ แต่เอาเป็นว่า inform นะครับ ไปเลยครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ยังโอเคนะครับ โอ้ยแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแคสเปอร์ชไมเคิล inform แคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะตัวนี้มันผมว่ามันน่าจะหายากนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็น inform กันบ่อยๆนะแคสเปอร์ชไมเคิลอู้40,000ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ การ์ดโก 77 นะฮะ inform นะครับ แต่ได้ 40,000 ถึง 80,000 Come on อยากได้ Team of the Season ตัวเจ๋งๆว่ะเฮียโห เฮีย โอ้ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ยบนปุ๊บมาปั๊บว่ะเฮียมาโนโลกับบีดินี่นะฮะโหไม่เบาเลยนะครับตัวนี้น่ะวิ่ง 88 ยิง 84 เลี้ยง 80 physical 80 นะครับ ตัวนี้ไม่เบานะครับของนาโปลีนะฮะ แต่หน้ามันกูว่ามันน่าจะไปแบบ ต้องบำบัดหน่อยวะเฮียดูขอบตาดำเหลือเกินนะฮะ โอ้ แวเลติวาเลติ stat 87 ครับผม แวเลติแวเลตินะครับโอ้โหเฮียตัว60,000แสนนึงนะแวเลตินะครับแวเลตินิดเดียวเฉียวอิบลาเข้าใจป่ะกูเฉียวอิบลาแล้วนะครับมาโก้แวเลตินะฮะวิ่ง 76 นะครับผมยิง 60 นะครับแต่เลี้ยงบอล 91 นะครับส่งบอล 87 defense 80 ครับคนนี้ครบเครื่อง CM ครบเครื่องครับผมเก็บไว้ครับเก็บไว้นะครับมาเรื่อยๆเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมาติดกัน2ใบเลยครับมาติดกัน2ชุดเลยครับเนี่ยมันปล่อยมาถี่มากนะครับเปลินนะตัวนี้ไม่รู้จักครับเปลินนะฮะไอ้เหี้ยดูท่าทางไม่ค่อยเก่งหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ยแต่หน้ามึงหล่อดีว่ะโอ้โหดูท่าทางกากนะครับแต่มึงสีฟ้าไอ้สัตว์มึงสีฟ้าเอาดิมากูเอาอะนะไอ้เหี้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาไอ้สัตว์เอ้ยกาเบเยโล โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยคนป่าอุ้ยเหี้ยขวดสัตว์ไอสัตว์มอตต้าไม่ติด Team of the Season เหรอวะไม่เป็นไรนะครับโอ้โหเหี้ยคนป่าครับ โอ้โห พุ่ง 95 นะครับปฏิกิริยา 94 นะครับตำแหน่ง 94ให้คนนี้เก่งนี่หว่าคนนี้เก่งมากๆเลยนะครับโอ้ใช้ได้ครับราคามีนะครับหน้าไม่ให้นะครับแต่ฝีมือถึงนะฮะไปเลยครับผมแมนดันด้านะครับผมเปิดอยู่ดีๆนะครับเปิดเรื่อยๆนะครับกำลังจะเลิกอยู่แล้วเสือกมีแพ็คพิเศษมาอีกนะครับแพ็คละ 25,000 นะครับมาอีก 20 แพ็คนะครับลุยแม่งเลยสัตว์ไหนๆก็มาถึงนี่นะ โอ้ตอเลสไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทำไมโอลิมปิกลียงมันมีแต่หน้าตาแบบนี้วะเนี่ยมีหน้าตาแบบนี้ไอ้ตะกี้ที่มันเป็น Team of the Season มันก็หน้าแบบนี้แหละไอ้นี่ก็หน้าแบบนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เซ็กก็หน้าแบบนี้ครับ ชิบหายแพ็คหลอกแดกตังค์วะเนี่ยกูกำลังจะหยุดผมกำลังจะเลิกเลยนะกำลังจะเลิกเปิดเลยนะเสือกโผล่มาเข้าใจปะโอ้โลอิกเลมี่นะครับโอ้โลอิกเลมี่แอชลียังนะครับดาลี่บินนะครับแพ็คนี้รวม All Star นะ โอ้โห12แพ็คแล้วครับ ไอชิบหายแพ็คหลอกแดกตังครับผมตัดเพราะมันไม่มีเหี้ยอะไรให้ดูนะฮะ โอ้ไอเหี้ย troll กูอีกแล้วไอสัตว์ มาเคลาโน่มาอีกแล้วไอเหี้ยแม่ง troll กูดีชิบหายเลยนึกว่าเมสซี่นะฮะ โอ้โหโรดริเกส แม่งก็ถือว่าโอเคว่า85 ว่ะ อยู่ฟิออเรนติน่านะกอนซาโลโรดริเกสนะฮะ status ถือว่าธรรมดามากๆเลยว่ะ แล้วก็โอเคพอไปวัดไปวาได้นะครับไปอยู่ในทีมกูก่อนไป จะขายหรือจะเก็บค่อยว่ากันอีกทีนึงไป แล้วครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ตัวเด็ดๆไม่มาว่ะ ตัวเด็ดๆมันไม่มาเลยนะฮะ แต่ก็ยังเนี่ยอย่างลาคาเซตอิบราเตเบสอย่างเงี้ยลาคาเซตแม่งได้พ่อมันมา 2-3 ตัว แต่ผมกะว่ายังไม่จบเรื่องยังไม่จบง่ายๆนะกะว่าเดี๋ยวขออีกสักดอกหนึ่งนะวะขออีกสักคลิปหนึ่งนะฮะแบบจัดหนักๆเลยนะฮะดูซิมันจะมาไม่มานะฮะวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะมาพอสมควรนะมีแมนดันด้าเนี่ยแล้วก็มีแวร์ลติเนี่ยฮะนอกนั้นก็ตัวธรรมดานะนี่โรลิเกสนี่ก็ใช่เปริสถือว่ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะอะไรนะครับเพราะตัวพวกนี้มันซื้อเอาก็ได้นะไม่แพงเท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ